มันคือ covid สิบเก้า นะยุคปัจจุบันเนี่ยแหละครับแต่ว่าของเรานะครับตายก็อาจจะช้าหน่อยแต่ว่าในเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะติดแล้วก็ สวัสดีครับมาพบกับผมบอยนะครับในรายการนั่งคุยหนัง นั่งคุยหนังนะครับวันนี้เราจะมานั่งคุยกันนะในเรื่อง The Flu The Flu เนี่ยนะครับเกี่ยวกับไข้หวัดครับซึ่งตอนนั้นนะที่มันมาผมเลยไม่รู้สึกว่าอยากดูเลยแต่ว่านะตอนนี้พอสอนี้ครับพอเราได้กลับไปดูแล้วรู้สึกแบบว่ามันอินมากๆเหมือนเราอ่ะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะตอนนี้ด้วยเพราะว่าตอนนี้ covid สิบเก้า ก็ฆ่าชีวิตคนทั่วโลกไปเยอะมากๆครับแล้วในเรื่องนี้เขาก็บอกถึงไข้หวัดหวัดหนึ่งซึ่งสมัยนั้นก็อาจจะเป็น เอช ไฟ เอ็น วัน หรือไข้หวัดนกนะฮะที่ทุกคนอาจจะเคยผ่านหน้าผ่านตามาแล้ว The Flu นะครับเล่าเรื่องถึงกลุ่มคนที่เป็นต่างด้าวนะครับเข้ามาทำงานในเกาหลีใต้นะแล้วก็ผ่านตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งมาจากประเทศต้นทางผมไม่แน่ใจว่าเป็นประเทศอะไรนะแต่ว่าไม่ฟิลิปปินส์อินโดก็อยู่ใน Southeast Asia เนี่ยแหละฮะแต่ว่ามีคนป่วยนะครับอยู่คนหนึ่งนะครับก็แพร่กระจายไปทุกๆคนเลยที่อยู่ในคอนเทนเนอร์ตู้คอนเทนเนอร์ตู้นั้นเมื่อตู้คอนเทนเนอร์ตู้นั้นนะฮะมาถึงเกาหลีใต้นะมันก็เลยแพร่กระจายไข้หวัดนี้ไปทั่วทั้งเกาหลีเลยคนที่ติดไข้หวัดนี้แล้วนะฮะจะมีอาการมีผื่นขึ้นนะฮะแล้วก็เหนื่อยแล้วอาจจะไอเป็นเลือดนะครับสุดท้ายก็ได้ตายแต่ว่า ในเรื่องนี้คือตายเลยนะครับยังไม่ได้มีวัคซีนอะไร สำหรับเรื่อง The Flu นะนะฮะดำเนินเรื่องกับพระเอกชื่อว่าจางฮยอกนั่นเองนะครับเขารับบทเป็นเอ่อกึ่งกึ่งตำรวจกึ่งกึ่งเอ่อนักดับเพลิงอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาทำหน้าที่ในการดูแลคุ้มครองคนที่เกิดอุบัติเหตุสำหรับพระเอกนี่ก็ได้ไปทำหน้าที่ไปทุกวันนั่นแหละฮะจนไม่เจอนางเอกที่ขับรถตกลงไปก็ทำให้มีคอนแทคกันนิดนึงนางเอกนี่เป็นหมอจนมาวันหนึ่งนะครับพอตู้คอนเทนเนอร์นี้เข้ามามาทำให้แพร่กระจายเชื้อโรคไข้หวัดเนี้ยแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วมากครับจนรัฐบาลเกาหลีทำอะไรแทบไม่ทันนะฮะในเรื่องนี้เราก็จะได้เห็นการเอาตัวรอดของเออรัฐบาลว่ามีการรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไงสายไปไหมบางทีถ้าไม่รวดเร็วจริงๆอาจจะทำให้ทั้งประเทศเกาหลีหรือทั้งโลกนี้ได้ตายไปแล้วนะฮะแล้วก็มีการแทรกแซงของเป็นฝั่งฝรั่งเข้ามาจะเข้ามายุ่งวุ่นวายในเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการถ่วงดุลทางอำนาจของของรัฐบาลที่จะจัดการยังไงกับสถานการณ์ฉุกเฉินนี้มีเรื่องของนางเอกและลูกนางเอกนี่มีลูกติดนะครับแล้วพระเอกก็จะต้องเข้ามาช่วยลูกสาวของนางเอกและนางเอกให้รอดพ้นจากทุกๆอย่างนี้ไปได้นะครับ ความรู้สึกหลังดู The Flu ของผมนะครับ The Flu เนี่ยเป็นหนังเรื่องหนึ่งนะที่รู้สึกว่ามันทัดไปในหัวใจของคนนะฮะมีการเล่นอารมณ์ของ ความเป็นแม่และลูกหัวใจของนักช่วยเหลือจริงๆนักกู้ภัยที่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองมีอยู่คำหนึ่งนะของที่พระเอกเขาพูดมาว่า นางเอกเขาบอกกับพระเอกนะครับว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องช่วยทุกคนก็ได้คุณน่าจะช่วยตัวคุณเองหรืออะไรก่อนก็ได้เพราะว่าคุณเป็นนักกู้ภัยอ่ะไม่มีใครรู้หรอกพระเอกบอกเลยนะบอกว่าไม่มีใครรู้แต่ผมรู้ไงเพราะฉะนั้นเขาก็จะพยายามช่วยทุกคนด้วยหัวใจของการเป็นนักกู้ภัยส่วนนางเอกก็ช่วยลูกสาวตัวเองนะครับให้พ้นจากวิกฤตไข้หวัดนรกเนี้ยไปได้เพราะว่าใช้หัวใจเหมือนกันหัวใจในความรักของแม่และลูกผมรู้สึกได้ว่ามันมันมันอินเข้าไปในในความรู้สึกได้โดยง่ายเลยสำหรับเรื่องนี้เรื่องนี้นะฮะผมแนะนำเลยนะใครที่ชอบ Train to Busan เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คุณน่าจะชอบปี สองพันสิบสาม นะที่ผมไปดูเทคนิคพิเศษไม่ไม่ได้ด้อยไปกว่าตอนนี้เลยซึ่งแบบต้องยอมรับเลยนะฮะว่าหนังเกาหลีเขาแบบพัฒนามาตลอดจริงๆนะฮะแล้วตอนนี้ก็ไปไกลกว่านี้แล้วด้วยอันนี้ขนาดปี สองพันสิบสาม ยังน่าดูขนาดนี้เลยมันมีความสนุกไปเรื่อยๆความรุนแรงของสถานการณ์ต้องลองคุณลองนึกภาพดูนะ covid นะตอนนี้นะครับคุณแบบออกจากบ้านนะทุกๆคนล้มตายไปข้างนอกมีทหารมาคอยควบคุมจำกัด วงของเชื้อโรคนี้ให้ดีไม่งั้นคุณก็จะโดนต่างประเทศเข้ามาแทรกแซงโอ้โหแบบมันเป็นมันเป็นความรู้สึกที่สนุกมันเป็นเหมือนหนังแบบภัยพิบัติที่ค่อนข้างที่จะ มโหฬารเลยทีเดียวก็อยากให้ทุกๆคนนะลองไปดูนะครับหนังเรื่องนี้นะผมว่ามีอะไรดีๆแน่นอนแล้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากแนะนำครับทางนั่งคุยหนังก็จะมานั่งคุยกันอย่างนี้ก็เราก็จะไม่สปอยอะไรที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหรือว่าสปอยยิบยิบย่อยๆนะเราก็จะมาบอกให้ให้ทุกคนรู้ว่าตัวนี้มันน่าดูหรือเปล่านะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกับนั่งคุยหนังในเรื่องหน้าจะเป็นอะไรน่าสนใจขนาดไหนอย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้นั่งคุยหนังด้วยนะครับนั่งคุยหนังจะเอาหนังทั้งหลายหรือซีรีส์ที่ผมได้ดูมาแล้วมาพูดกันแล้วเราเจอกันใหม่นะครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย